โธ่แล้วขับตั้งนานก็ไม่หล่น มาหล่นแม่งตรงเนี้ยไอ้หนูลูกหนูเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ให้พี่ชายพี่กินบ้างลูกเป็นหมูกรอบของพี่ชายพี่ลูก โอ้เออขับมาจะถึงบ้านอยู่แล้ว อืมหนูลูก เดี๋ยวโทษนะ เก็บไว้ให้พี่ชายพี่กินบ้าง โอ้โหลูก พี่ไม่เป็นไรนะ มันเป็นเหอะหน่อย ขอโทษนะ
คนเดียวที่จะถึงเหรอที่มาร้องเพลงอะ
เนี่ยมันคนเล่นบอลเนี่ย
ก็ก็ก็นี่สลับสบาย
พี่หมูกรอบ
อันนี้ต่อ อันนี้อันนี้เพิ่งเพิ่ง้ต่อ
โอ ย
แต่ว่าสาบานแต่พวกกับซ้ำไง ถ้าถ้าตอนนี้เหลือแค่สาบานอย่างเดียว
ตอนนี้ของจริง
กรอบกรอบเลยพี่
เข้าใจแต่ว่าก็ถอดปลั๊กสบายออกไง
ไอหมูกรอบไปกินอ่ะ อร่อยปะเอาจากใจเลย
อร่อยมาก
อร่อย อร่อยมากเลยนะเพราะว่าไอ้สองมันทำมาสูตรสูตร
อร่อยมาก ใช่ใช่ก็ก็สูตรสูตรเฉพาะตัวของสอง
เออเป็นไงหมูกรอบที่สองกิน
โหคำแรกติดใจอ่ะ
คำต่อไปเป็นไงพี่
ก็ประทับใจ
อ๋อ
ผมเลยต้องเดินเข้าไปกินซ้ำไง
ก็นะหมูกรอบไปสองเป็นไงโอเคนะ
โอเค
โอเคนะอ่ะหนูพลอยเยี่ยมเลยเหรอ
อร่อย
เยี่ยมเลย
อ่ะแล้วแล้วพี่พี่บีเป็นไงพี่อ่ะหมูกรอบที่กินไปเป็น
ดี ดีเลย
กรอบกรอบไหมถ้าอ่ะถ้าเกิดถามจากใจ
กรอบเลยกรอบเลย จริงแบบยี่กินแบบน้ำตัวน้ำจิ้มแม่งดีอ่ะ
โอ้โห
เหมือนเยิ้มๆเลยอะ
พรุ่งนี้ก็จองคิวหมอฟันไว้แล้วพรุ่งเนี้ย
แจ๋วเลย
อืม
อ่าทุกคนมาดูทุกคนมาดู
เออดูเลยสอนสอนไปเลย
ไหนยังไง
ทุกคนมาดูทุกคนมาดู มาดูนี่ดูคลิปนี้ดูคลิปนี้
ไหนเสียงดีหายแจ๋วอ่ะไอ้ใน
อ่ามาดูเลยพร้อมกันพร้อมกันพร้อมกัน
ขั้นตอนขั้นตอนการทำหมูกรอบ
ขั้นตอนการทำหมูกรอบนี่มาดูมาดู
โธ่แล้วขับตั้งนานก็ไม่หล่น มาหล่นแม่งตรงเนี้ย
โอ้โห
ไอ้หนูลูก
ไม่ไม่ไม่หมาไม่ได้ไม่
หนู
โอ้
ได้ดูไม่ไม่ฟังนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ให้พี่ชายพี่กินบ้างลูกเป็นหมูกรอบของพี่ชายพี่ลูก
ดูเลย
โอ้เออขับมาจะถึงบ้านอยู่แล้ว
โหแล้วหมูกรอบจริงด้วย
อืมหนูลูก
ฟังนี่
เดี๋ยวโทษนะ เก็บไว้ให้พี่ชายพี่กินบ้าง โอ้โหลูก
อันนี้อ่ะ
พี่ไม่เป็นไรนะ
อร่อยปะล่ะ
เป็นไง
มัน
โอ้โห
หมูกรอบอร่อยปะล่ะ
ไม่ไม่แล้วกล่องมาก็คือเนี้ย
อร่อยปะล่ะ
ไอ้กล่องนี้เหรอไอ้เหี้ยใช่เหรอ
เออเป็นไง
ใช่เหรอ
เออ
ใช่ดิก็มันโกยมาเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ เป็นไง
กรอบไหมพี่
เป็นไง อร่อยไหม
มีหน้าไม่กินเลยอ่ะเขาไม่ไม่กลัวเลย
เป็นไง อร่อยไหม
โอ้ไม่น่าไม่กินเลยอ่ะ
ไอ้กลัวบอกดีบอกดีดี
<laughs>
บอกไม่ผ่านเลยลองท้องเลยอะไรเหี้ยจิ้มใหญ่เลย
ทำไมกูไม่เลยไปแฮมเบอร์กด้วยวะแม่งมาจบที่หมูกรอบแย่งหมาแดกแล้วมันมีหมูกรอบเพิ่งทำมาด้วย มึงแดกเองเลยสัส
นี่ไอ้สัส
พี่ผมขอโทษผม
อย่างเงี้ยเลย
ผมก็ผมก็ไม่นึกนึกว่า
โอ้ทำคอนเทนต์เหรอ นี่คือทำคอนเทนต์เหรอ
ดี
เนื้อ
เรื่องจริง
ไม่หมายถึงว่า ไม่หมายถึงว่า อันนี้คือแบบตั้งใจ
เอาตอนไปเก็บเก็บ
ตั้งใจเนี่ยหมายถึงว่าตั้งใจทำคอนเทนต์นี้แล้วก็ทำจริง
อ่ะผม
ๆ ด้วยอย่างนี้เหรอ
จริงด้วยทำจริงด้วย
โอ้โห
ไหนๆก็คอนเทนต์แล้วตัดตัดจริงแม่งไปเลย
คอนเทนต์แล้วเดี๋ยวมันเดี๋ยว เดี๋ยวคือเราหน้าใหม่อ่ะเราอาจจะยังไม่มีประสบการณ์แสดงได้ฮะเอาจริง ๆ ไปเลย
ไอ้สองมันกลัวไอ้กลัวไม่อินไง
เออ
ไม่ได้ผม ไม่ได้ผมกลัวมันไม่พอตอนแรกอ่ะคือจะให้น้องกินไปเลยก็ได้
เออ
แต่แบบผมกลัว
เออ
เออ
พี่ๆอ่ะกินไม่พอ
ไอเสียงกรอบๆมันเสียงกวดอะเมื่อกี้ไม่เสียงหมูกรอบอ่ะ
กูก็ว่าอยู่แม่งมีแบบติดขมนิดหน่อยแม่งเป็นแบบเตาที่มันนึ่ง
ไอ้เหี้ยแล้วตัดภาพไปถามเขาแล้วเป็นไงดี
โอ้
ไอ้เหี้ยกูชอบมากการถามคำถามแรกอ่ะเฮ้ยหมูกรอบเป็นไง ดี
ใช่โกรธผมอยู่แล้ว
ดีมึงไม่ใส่ขี้หมามาด้วยตัวนั้น
แต่อร่อยนะพี่
อร่อย
อ่า
อร่อย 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 อร่อย
นี่นะครับ
ขายของไอ้สัตว์
กูว่าแล้ว
เดอะสองหมูกรอบลองสั่งไปทานกันดูครับ
โอ้ไทยอินอีกไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้กูว่าว่าทำอะไรขายของ